เร็ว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  มากินมา ต้องการมากินข้าวโพดเร็ว
ไปไปตลาดมาบ้านมาวันนี้ ยินมมาคม
มากินข้าวโพดมา
ไปมาแล้ว
มาแล้วครับ อายุ
จะนำรถไป
เอามา มากินข้าวโพดเลยมา โน่กินรถไฟอ่ะกินเอากินรถไฟกินข้าวโพด อ่ะเอากินข้าวโพดหลบ ขาขากินข้าวโพดเร็ว
มาแล้ว
ไฟไปแล้วหนุ่มมาแล้วครับ เทียบรางนะครับไปเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเติมน้ำนะครับ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายรถไฟ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย รถไฟไปแล้วนะครับ สัญญาณออกแล้ว แต่วิ่งวิ่งมันจะตก อืมอร่อย ไปแล้วนะครับ ออกเดินทางได้ Let's go ไปสุรินทร์นะครับเนี่ย บ๊ายบาย บ๊ายบายสาวบ๊ายบาย บ๊ายบาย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  บ๊ายบายบ๊ายบายสาวแล้ว โอเคโอเคโอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย มาสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน มานี่มานี่เดินมาทางนี้